กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะเทรดทำเงินในวันนี้ค่ะมาฟังคำแนะนำแล้วก็การวิเคราะห์ถึงภาพรวมราคาทองคำกันนะคะกับผู้เชี่ยวชาญของ YLG นะคะเช่นเคยแขกรับเชิญประจำช่วงของเราคุณเบญจมามาอินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะคุณแพรวค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายปลายเดือนสิงหาคมแต่ว่าต้นสัปดาห์นะคะก็เป็นรอยต่อระหว่างสิงหากันยาแน่นอนว่าเราก็เห็นความชัดเจนในเรื่องของการแถลงของเจอโรมพาวเวลแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ราคาทองคำตามการประเมินของ YLG เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ดูเหมือนว่าการที่ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลมีการส่งสัญญาณนะคะว่าเฟดเขาจะมีการเปลี่ยนกรอบนโยบายเรื่องของเงินเฟ้อจากเดิมที่เป็นการตั้ง target ไว้ที่ 2% มาเป็นการใช้เงินเฟ้อโดยเฉลี่ยนะคะจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาอ่อนค่าขึ้นชัดเจนแล้วก็ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองบวกขึ้นมาได้ก็คือเรื่องของการลาออกของนายกชินโซอาเบะของญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งการลาออกของอาเบะเนี่ยแน่นอนว่าทำให้เกิดความวิตกนะคะว่ายุคของอาเบะโนมิกที่มีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนโยบายทางการคลังอาจจะสิ้นสุดลงค่ะนั่นทำให้ค่าเงินเยนกลับมาแข็งค่าขึ้นชัดเจนค่ะพอเยนแข็งก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าดอลลาร์อ่อนก็เลยทำให้ทองมีการทะยานขึ้นกว่า50เหรียญเลยนะคะในวันศุกร์ค่ะคุณแพรว
ค่ะ
ทองคำก็เลยปิดตลาดในแดนบวกได้โดยรวมสัปดาห์นี้ทองก็ยังมีแนวโน้มสดใสในระยะสั้นๆค่ะเพียงแต่ว่ายังต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะสลับออกมาเป็นระยะนะคะเบื้องต้นเนี่ยถ้าหากว่าใครถือทองคำเอาไว้หรือว่าเข้าซื้อเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการลดสถานะหรือทำกำไรออกไปเพื่อลดความเสี่ยงค่ะคุณแพรว
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยอยากให้นักลงทุนจับตาแนวต้านต่างๆนะคะอย่างเช่นโซนแนวต้านระยะสั้นโซนแรกจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะในโซน 1,976 1,979 นะคะถ้าหากว่ายังไม่สามารถขึ้นไปผ่านได้นะคะแนะนำว่าใครที่ถือทองเอาไว้อาจจะขายบางส่วนออกไปค่ะแต่ถ้าหากว่าทะลุผ่านโซน 1,976 1,979 ไปได้แนะนำว่าถือทองต่อค่ะถ้าทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นโดยที่มีแนวต้านถัดไปอยู่ในโซน 1,988 ถึง 2,000 กับอีก6 US ถึง ounce ค่ะคุณแพรวนี่คือฝั่งบนค่ะฝั่งด้านล่างเนี่ยใครที่ยังไม่มีของอาจจะต้องรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ายังไม่ผ่านโซน
ค่ะ
1,976 1,979 ในระหว่างวันทองอาจจะมีโอกาสย่อตัวลงมานะคะอาจจะใช้แนวรับในโซน 1,950 1,934 เป็นจุดในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ 1,934 US ถึง ounce ลงมาค่ะ
ค่ะแล้วช่วงนี้สัปดาห์นี้เนี่ยหลังจากที่ประเด็นใหญ่ๆมันเกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วยังมีเรื่องราวอะไรที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำอีกไหมคะ
หลักๆยังมีค่ะคุณแพรวจะเป็นปัจจัยต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันก็คือเฟดประกาศใช้ตัว average inflation targeting หรือว่าเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยนั่นแหละค่ะแต่ว่ายังเรียกว่ายังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนมากนักนะคะดังนั้นนักลงทุนบางส่วนอาจจะติดตามในสัปดาห์นี้ค่ะเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดหลายท่านนะคะออกมาแสดงความเห็นค่ะอย่างเช่นในวันนี้ก็จะมีนายริชาร์ดคลอยดานะคะรองประธานเฟดนายราฟาเอลแบสติกนะคะเป็นประธานเฟดสาขาแอตแลนตาค่ะวันพุธก็จะมีนางลาบรานาหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดนายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดนิวยอร์กนางลอริต้าเมสเตอร์นะคะประธานเฟดคลีฟแลนด์ค่ะแต่ละท่านอาจจะมีการแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรอบนโยบายเงินเฟ้ออันใหม่ค่ะถ้าหากว่ามีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เป็นไปในเชิง
อืม
dovish นะคะอาจจะทำให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าเพิ่มเติมแล้วก็หนุนทองคำได้นี่คือเรื่องแรกค่ะเรื่องที่สองในสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานของสหรัฐนะคะโดยเฉพาะวันศุกร์นี้จะมีการเปิดเผยตัวรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรวมถึงตัวเลขอัตราการว่างงานที่น่าสนใจก็คือมีการคาดการณ์ค่ะว่าอัตราการว่างงานจะลดลงนะคะจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่
ค่ะ
10.2% ลงเหลือประมาณ 9.8% ในขณะเดียวกันค่ะตัว Non-Farm ก็คาดการณ์ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นราวๆ 1,500,000 ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมดังนั้นต้องติดตามเป็นพิเศษค่ะถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานสะท้อนการฟื้นตัวของตลาดแรงงานชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องระวังดอลลาร์กลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำในทางกลับกันนะคะถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานฟื้นตัวช้าหรือออกมาแย่เกินคาดดอลลาร์ที่อ่อนๆอยู่ตอนนี้อาจจะดอดอ่อนต่อแล้วก็หนุนให้ทองมีการพุ่งขึ้นได้ในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ
อืม โอเคได้ค่ะคุณเบญจมาวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ